นั่นนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Mister Underscore เทปสิบเก้านึกว่า Mister Gay เหมือนเดิมนะครับผู้ วันนี้เรามาเล่นการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นนะฮะ วงเล็บอะไรนะ เอ่อ backpack นะฮะ แล้วเราก็จะมา ใช้รถกันนะฮะ รถที่โหดที่สุดในเกม ถ้า ถามว่า อ้าว รถก็มีแค่สองอันนี้เพราะผมไม่ได้เติม แต่ผมจะทำให้คุณรู้เองนะครับว่า มีรถคันไหนนั่นเหรอ แต่อย่างแรกเลยผมเปิดประตูก่อน วิ่งไป วิ่ง เนี่ย วิ่งยังช้าเลยเป็นไรวะ เปิดประตูออกไป
เก็บไอ้นั่นให้ขึ้นให้หน่อยดิ
ไหน นะ
แล้วแก้วกาแฟแม่ใหญ่นี่
อืม วิ่งไปนะ วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ย วิ่งช้ามากเลยเว้ย นี่นะฮะ รถคันนี้เลย เนี่ย ถามว่ารถคันนี้มันโหดที่มันเป็นรถได้ยังไง ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ แต่อย่างแรกเลยผมขอแคปรูปไปทำปกคลิปก่อน เฮ้ย มึงไม่เกี่ยวหรอกไป หล่นช้าจริงๆเลยมึงเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
โทรศัพท์มันจะไปแล้วมั้ง
มึงออกมา ถ้ามึงไม่เกี่ยว อืมนี่นี่ นี่นี่นี่แคป นี่แคปไปเลย อ้าว
ไม่รู้ใครโทร
แต่วะ
อาบน้ำอยู่ไม่ใช่หรอ
อะไรสักอย่างนึงอะ แต่ว่าประตูหาย ฮะ อะไร
มันไม่สบายเฉย
เอ้า นี่ประตูเหรอ <coughs> ประตูล่องหนในที่ อ๋อ นี่ไม่ล่องหนแล้วไม่ล่องหนแล้ว แต่เมื่อมึงออกมา มึงไม่เกี่ยวไอ้ที่ ดิสนีย์แลนด์แคปหน้าจอ แคปไม่ได้หนึ่งสองสาม
ไม่โกนเนี่ย มันยังไม่โกน
หนึ่งสองสาม ฮะหนึ่งโอ้โหได้แล้ว โอเค
จะเอาไว้ก็เอาไว้
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับหนึ่ง อันนี้หนึ่งสองสาม เฮ้ย เนี่ยผมบินได้เนี่ยเนี่ยดูซิว่ามันจะพาผมไปถึงกี่เอ็มนะ นี่โอ้ยเชอ บินเลย
โอ้ยใครเขาจะมาสนใจ
บินเร็วนะเนี่ย แต่ว่าเครื่องผมมันแหลกไง กากด้วย แถมหน้าจอก็ ร้าวเต็ม แล้วมัน หน้าจอร้าว พอมันร้าวมันก็จะมีกริดกริสขึ้นอ่ะ เออแล้วเคสก็ขาดไปครึ่งหนึ่งด้วย ถ้าผมทำ YouTube มาได้ตังค์นะ ผมจะเอาไปซื้อโทรศัพท์เรามาอัดคลิปให้พวกคุณดูเหมือนเดิม แต่ถ้า รวยแบบปังๆอะก็จะแบบ เอ้ยอยากมีคนให้อยากมีคนโดเนทมาให้วะแต่มันไม่มีใครดูดิ เอ้ยโม้แป๊บเดียวสองร้อยแล้วเหรอ เนี่ยโม้กันแป๊บเดียวเองสองร้อยแล้ว เอ้ย ดูสิข้างทางจะมีบ้านไหม มัวอาอาอามัวอาอา
แล้วใช้สบู่ไหม
นี่ นี่สามร้อยแล้วมัวอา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 ก็ยังไม่เจออะไรเลย ไม่เห็นจะเจออะไรเลยอ่ะ ประตูพิเศษ
งั้นไม่ต้องใช้ละเดี๋ยวหลอกเกิน
สี่ร้อยแล้วเหรอ โอ้ย มัวอะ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 
พูดนะแม่ก็ได้ยินนะ
แต่ผู้พัฒนาเขาไม่แก้บั๊กเหรอวะ ว้ายห้าร้อยแล้ว
ไปเถอะ
คือผมเคยไปถึงพันเมตรนะฮะ แล้วก็ได้อาชีพเมนต์ไปแล้วนะ มันก็เลยจะไม่ได้อีก นี่โอเคตัวตกมา ตกมาแล้วก็บินไปใหม่ ชืบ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 นั่นไงนั่นไง นั่นบ้านนั่นบ้านบ้านไอ้เหี้ยยิน กูเห็นได้ไงเป็นบ้านเล็กๆกว่า ไม่รู้บินต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน
ทนายใหม่เข้ามาจีบด้วย
หกร้อยแล้วว่าเย่
ไปทำเรื่องฟ้องร้องที่นี่ให้
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้เราจะไปถึงกี่เอ็ม แต่ตอนนี้กูรู้สึกหิว เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบ้าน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 ไปหาบ้านกัน
เรื่องจริงมีแบบนี้ไหม ที่
ตรงนั้นมีบ้าน
เล่นกันกับทนายที่
มี
ประเด็นคือเปิดเข้าไปกูจะไปเจอซอมบี้ใช่ไหม
เยอะแยะ
เมื่อไม่ต้องจ่ายเงินให้นะ
ว่าแต่ประตูวิเศษหายไปไหน
เอาตัวเขาให้คิดแทน
ประตู ประตูจ๋า
พิพากษาเป็นผู้หญิงตอนนี้
มึงรีบลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ในที่สุดมันก็มา นี่ไม่ต้องไปไหนไอ้สัส อันนี้ คือเอาตรงๆนะ ผมจะรีบอัดคลิปนี้แล้วก็จะ คืออัดคลิปเสร็จตอนนี้ เอ่อ
จะได้ ยาบาลที่คือ
สามทุ่ม หกนะ พอตัดคลิปเสร็จก็จะประมาณ เอ้ยอัดคลิปเสร็จก็ เอ่อ อะไรวะ สามทุ่มสามสิบ แล้วตัดต่ออีกก็จะประมาณสี่ทุ่ม แล้วผมก็จะไปอนิเมะอัดดูอนิเมะ ว่า เดินไปไม่ได้วะ
ชื่อยาดานี่คือใคร
เรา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 จะไปบ้านหลังนั้นใช่ไหม
บัวเหรอ
เราเราก็บินไปเลย นี่ ประตู วีนี่โดดขึ้นประตู เฮ้ย โดดขึ้นประตูดิ เฮ้ย ประตู ประตู เออหนึ่งสองสาม เฮ้ย หยิบประตูดิ อืมไงหยิบประตู
อ๋อติดไฟ
แล้วมึงไม่หยิบประตูล่ะ
อ๋อติดไฟ
แง่ว
กินข้าวเอออาบน้ำ
แล้วก็มาหยิบประตูไม่ขึ้นประตู
หลอก
อะไรวะ
ฮะ
เฮ้ยเนาะอะไรอีก
เออโทรศัพท์ ก็เป็นเหมือนกันนะ โทรขึ้นแต่ไม่รู้ว่าใครโทรมา
ฮะ อะไรวะ ทำไมจู่ๆบินไม่ได้ เฮ้ย เอ้า เป็นไรอ่ะเนี่ย
โทรศัพท์ดังก็ไม่ได้ยินไม่ไม่รู้ว่าใครโทร
เฮ้ยชิบ เราขึ้นไปก็ได้ เฮ้ย
ไม่ไม่ขึ้นชื่อ
ขึ้น เอ้าเฮ้ย
แล้วก็
แล้ววะ ทำไมจู่ๆบินไม่ได้
ข้อความไม่รู้ได้ยินเสียงข้อความต้องเข้ามาเปิดแล้วมันเอ้ามันใช้โทรศัพท์ยังไงเรียงกันเหรอ
ตาย เฮ้ย ทำไมกูบินไม่ได้วะ เมื่อกี้ยังบินได้อยู่เลยอะ
เข้าวัดไง
อะไรวะ
ได้อะไรกิน
เครื่องกูค้างเกินเปล่าวะ เอ้ยเนาะกูก็บินไม่ได้อะดิ โอ้
เขานัดแปดโมงที่หอประชุมก่อนฟังผอ
รอรอรอมันลอย
ปุ๊บแล้วก็
ลอยปุ๊บ
พูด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 แล้วก็เข้าพบครูประจำชั้นแต่ละชั้น
ลอยปุ๊บเราบิน เนี่ยพอมันลอยแล้วเราก็บินไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ดูรายชื่อเด็กว่าเด็กอยู่ห้องคือเขาคัดเอาเด็กอยู่
เป็นเหี้ยเลย เฮ้ยเดี๋ยวจับมุมซ้ายเปล่า มุมซ้าย มุมซ้าย ซ้ายตรงนี้ โอเค เฮ้ย ไม่ได้วะ
ปรึกษาแล
ไปไม่รอดแน่เลย้
ว
หรือว่าเรากดวิ่งวะ เราเลยบินไม่ได้
ตื่น
แม่พิพากษาเป็นผู้หญิงในรุ่นนี้
เฮ้ย อย่าวิ่ง
ตื่นเช้ามาหลายวันแล้วเพราะว่า
อืม จะวิ่งหาพ่อมึงสิ
รับคิวตั้งแต่ตีห้าครึ่งใช่ไหม
บินไป ถ้ามึงไม่บินล่ะ โกโก้กูรู้ว่ามึงทำได้ทำไมมึงไม่ยอมบินนะเออกูเดินไปก็ได้วะ
แล้วแม่เพิ่งจะได้
กูลากนี่ไป กูโมโหกับมึงแล้วนะ เอ้ยหัวเข่านี่นั่งชันเข่าแล้วไหมวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ย ผ่านมาชั่วโมงครึ่งเราก็มาถึงก็คือ หิวเริ่มหิว โอ้ยเหี้ยเหี้ย
อีกสัก
เฮ้ย กูไม่อยากตาย
แม่นอนบอกว่าส่งข้อความมาเยอะๆมันก็ดีนะ
มาต้อนรับคุณถึงหน้าบ้านเลย มีอะไรแดกบ้างเฮ้ย มีฝาว่ะ
ชั่วโมง
แล้วก็อะไรให้กินบ้างแอปเปิลแอปเปิลเอ้ย กูจะแตก
ไม่ ผลไม้มันเยอะช่วงนี้เพราะว่าเดือนมันเยอะมันแบบ
อ่า
ไม่ดูยูทูบอยู่
แปดร้อยหกเมตร ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่มาได้ เราแคปรูปไว้ด้วยว่าเราตายอีหี้
พ่อก็พูดถูก ลูกก็อยากอยู่กับแม่ไงก็อยู่
โอเค เมื่อกี้หลุดอีกแล้ว เราแคปไป ที่ได้วะ แคป จุ๊บ ได้แล้ววะโอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ เอ้ยแปด เออ แปดครั้งกี่ห้าครั้งทำไม